คุณผู้ชมครับจังหวัดตรังเนี่ยเป็นจังหวัดที่พบผู้รับเหมาโครงการของรัฐทิ้งงานมากกว่า ยี่สิบ โครงการและเราก็ได้ตีแผ่เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดถ้าไปดูกรณีของการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลตรังมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบสี่ ปีผู้รับเหมาทิ้งงานไปแล้วก็ สาม เจ้าตอนนี้กลับมาเดินหน้าโครงการได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ผลงานก่อสร้างกิจการร่วมค้า วาย เอส เข้าเก็บกวาดเศษวัสดุและสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในอาคารก่อสร้างตึกผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่าตึก OPD โรงพยาบาลศูนย์ตรังขนาด เจ็ด ชั้นหลังถูกทิ้งร้างมากว่า สิบสี่ ปีครับ บริษัทกิจการร่วมค้า วาย เอส ซึ่งเป็นผู้รับเหมารับจ้างรายใหม่จึงมีการส่งคนงานเข้าไปเคลียร์ในส่วนที่เหลือ ผู้ควบคุมงานบริษัทผู้รับเหมารายใหม่เนี่ยบอกว่าคนงานได้เข้าเคลียร์พื้นที่ไปแล้วร้อยละเก้าสิบโดยได้ส่งคนงานเข้าไปก่อนล่วงหน้าแล้ว สาม ทีมประมาณ สี่สิบ คนเพื่อตรวจเช็คระบบต่างๆที่ผู้รับจ้างคนเก่าได้ทำค้างไว้คาดว่าโครงการนี้น่าจะต้องใช้คนงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนเลยครับ ส่วนงวดงานที่หนึ่งที่บริษัทกำลังเร่งมือเพื่อส่งงานงวดแรกภายในเดือนกันยายนนี้หลังเข้ามาเซ็นสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนปีนี้ก็คืองานปูพื้นแล้วก็ฉาบปูนคาดว่าจะส่งงานได้เสร็จทันตามกำหนดนะครับแล้วก็มั่นใจว่าโครงการนี้จะก่อสร้างเสร็จสิ้นตามสัญญาและสามารถส่งมอบงานได้ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อเปิดใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็รอคนงานเพื่อที่จะเข้ามาเสริมหลายทีมครับ ตอนนี้คนงานอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าคนอยู่ ตอนนี้ก็คือยังไม่พอ มีงานสถาปัตย์ที่เข้ามาแล้ว แล้วก็มีงานช่างไฟ งานช่างประปาที่เข้ามาครับ ก็คือสามทีมที่เข้ามาก่อนครับ
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่านับจากนี้ไปอีก ห้าร้อย วันโครงการก่อสร้างตึก OPD สูง เจ็ด ชั้นโรงพยาบาลศูนย์ตรังจะก่อสร้างเสร็จสิ้นอย่างแน่นอนครับตามที่นายเดชอิศขาวทองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยกำชับเอาไว้ส่วนโครงการอื่นๆอย่างเช่นโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุ ห้า ชั้นโรงพยาบาลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรังเหมือนกันวงเงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทซึ่งก่อสร้างมาแล้ว สาม ปีก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าผู้รับเหมาทิ้งงานขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการหาผู้รับจ้างรายใหม่มาก่อสร้างเช่นกันครับ
คือยืนยันอย่างนี้ครับโรงพยาบาลที่ก่อสร้างและทิ้งร้างไว้เนี่ย ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนหาผู้รับจ้างทุกโรงพยาบาลทั้งประเทศไทยแล้วครับ นะครับ อันนี้เดินหน้าทำเรียบร้อยแล้วครับและอยู่ในลงนามสัญญาจ้างหลายโรงพยาบาลอยู่ในระหว่างจัดซื้อจ้างก็หลายที่อย่างเช่นนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ก็ได้ผู้รับจ้างแล้วครับที่ทิ้งงานวันนี้สบายใจได้ครับไม่มีปัญหาเราเดินหน้าอยู่แล้วทุกอาคารที่ถูกถูกทิ้งร้างจะไม่เป็นอนุสาวรีย์ในยุคนี้นะครับจะได้กลับมาใช้แน่นอนครับ
ดูมุมมองของภาคประชาชนที่ตรังกันหน่อยนะครับ ก็บอกว่าแม้ตึก OPD โรงพยาบาลศูนย์ตรังจะได้ผู้รับจ้างรายใหม่แล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง แต่ว่าภาคประชาชนก็ยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าจะมีแนวโน้มถูกทิ้งงานอีกหรือไม่ เพราะเป็นโครงการที่ชาวจังหวัดตรังคาดหวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์จริงหลังจากเฝ้ารอมากว่า สิบ ปีครับ
เราได้มีการหารือกันในกลุ่มของภาคประชาชนว่าเราจะเข้าไปติดตามการก่อสร้างทุกเดือนเช่นกันนะครับทุกเดือนเช่นกันเราจะทำงานคู่ขนานกับทาง ภาคราชการ ในการควบคุมงานก่อสร้างเพื่อที่จะมารายงานกับประชาชนทุกเดือน ว่าการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลตรังขณะนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วอย่างไรนะครับ
สำหรับอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์ตรังวงเงินกว่า สี่ร้อย ล้านบาท หลังเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กลับถูกบริษัทรับเหมาก่อสร้างทิ้งงานไปถึง สาม เจ้าด้วยกัน ล่าสุดก็มีบริษัทกิจการร่วมค้า วาย เอส นี่แหละครับ เป็นบริษัทรายที่ สี่ เข้ามาดำเนินการก่อสร้างโครงการต่อ โดยจะสิ้นสุดสัญญาก็คือมกราคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวงเงินที่เหลืออีก สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ท่ามกลางการจับตามองของชาวจังหวัดตรังว่าโครงการนี้จะเสร็จสิ้นตามสัญญาหรือว่าอาจจะถูกทิ้งงานซ้ำอีกหรือไม่ครับ